ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันเดาข้อสอบแต่ดันได้เต็ม ใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยโอ้ย นี่ฉันก็ต้องไปสอบแก้ใช่ปะ ไม่น่า โดดสอบเลย ไม่น่าไปเรียนเลยไม่ใช่สิ ฉันก็ต้องไปแก้ข้อสอบอีก ถ้าฉันไม่ไปใช่ปะ ฉันคงติดศูนย์ติดรอแน่นอนเลยอะอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ได้เลื่อนชั้นเหมือนเพื่อนๆเขาด้วย โอเค เดี๋ยวไปเอาตังก่อนดีกว่า เช้านี้ฉันยังไม่ได้กินอาหาร หรือของกินเลย ไม่มี เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงก่อน นี่ไงอะจึ๊บ ได้มาแล้ว เดี๋ยวขี่รถไปสอบก่อนดีกว่า หรือเรียกง่ายๆว่า ขี่รถไม่ใช่สิ ขับจักรยานไปแก้ข้อสอบเอา จักรยานฉันอ๋ออยู่ตรงนั้นนี่นะ ลืมมองไปเลย โอเค เดี๋ยวรีบขี่ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปที่ร้านมินิมาร์ทด้วย เพื่อจะได้ไปซื้อข้าวปั้นกับน้ำชาเขียว น่ากิน เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย ไม่มี เดี๋ยวขี่ไปซื้อก่อนดีกว่า นี่ไง สวัสดีค่ะพี่กินตะเลด สวัสดีจ้า เอาข้าวปั้นหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ชาเขียวหนึ่งค่ะ เอาแค่นี้ใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วค่ะ จ้า งั้นเดี๋ยวเจ๊ก็ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ เอาอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม แค่นี้ค่ะ จ้า โอเค เดี๋ยวขี่รถไปสอบก่อนดีกว่า อุ๊ยตาย นึกถึงเสียงรถคันนี้ก็อยากกินทาโกยากิเลย เดี๋ยวขี่ไปซื้อก่อน มันยังไม่ได้ถึงเวลา เงี้ยถ้าวันนั้นฉันไม่โดดไปเล่นนะ ป่านนี้ฉันก็คงไม่ได้มาแก้ข้อสอบหรอก เฮ้ย โดดไปเล่น พอครูมาครูก็ให้ฉันทำ แต่ฉันก็ฉีกทิ้ง เดี๋ยวรีบขี่ไปก่อนดีกว่า เหนื่อยจังเลย อากาศก็ร้อนร้อน ผ่านหน้าหนาวมาแล้ว อุ๊ย ตอนไหนจะถึงสงกรานต์สักทีละเนี่ย อยากเล่นน้ำ มาถึงแล้ว เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปแก้ข้อสอบก่อนดีกว่า ไม่มีใครเลยอย่าบอกนะว่า ฉันมาสอบคนเดียวห้องนี้ก็ไม่มีอ้ายตกใจหมดเลยค่ะ อ้าว มาแล้วเหรอ โอเค มาเลือกที่นั่ง ค่ะ งั้นนั่งตรงนี้ก็ได้ ไม่อะ ไม่ชอบ นั่งตรงนี้ โอเค เลือกที่นั่งได้ยัง ได้แล้วค่ะ จ้า เอิมขอกินของก่อนได้ไหมคะ ได้เลยรีบกินจ้ะ งั้นกินทาโกยากิก่อนดีกว่า อร่อยมากเลย โอเคจ้า สอบได้ยังคะ ได้แล้วจ้า ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะแจกกระดาษคำตอบเลยนะจ๊ะ ไม่เอาดีกว่า งั้นก็มาทำอยู่บนกระดานเลยนะจ๊ะ มาเข้าสู่วิชาคณิตเลย หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ เอิมได้เท่าไหร่ หนึ่งบวกสอง หนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง สอง สาม ได้สี่ค่ะ ผิด นี่เธอบวกยังไงให้ได้สี่อ้าว ผิดเหรอ อ๋อ ได้สามค่ะ ถูกต้อง วิชานี้หักคะแนนไปหนึ่ง อ้าว ฉันโดนหักคะแนนไปหนึ่งคะแนนแล้ว มาถึงวิชาภาษาไทย อันนี้ง่ายๆเลยอ่านมา อะไรเนี่ย สออาสามออามาลอโอถอรถเหรอ สามารถ สามารถหรือเปล่าคะ โอ๊ย ไม่ใช่ คำนี้เขาอ่านคำว่า เห็นแบบเนี้ยอ่านคำว่า สามารถ เนี่ย อ่านผิดหักไปอีกหนึ่ง อ้าว ผิดเหรอเนี่ย ใช่สิ ผิด โอเค มา วิชาต่อไปก็ วิชาตึ๊ดตึ๊ดวิชาอะไรดีนะ ศิลปะ โอเค ให้วาดรูปเลยนะจ๊ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะวาดรูปนะคะ วาดรูปอยู่บนกระดานนะ พอดีกระดาษไม่มี มาแล้วค่ะ โอเค วาดรูปอะจึ๊บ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 โอ้โห วาดสวยจังเลย โอเค วิชานี้ให้ไปสิบคะแนน ในที่สุดฉันก็ได้คะแนนมา โอ้ย หลังจากที่โดนหักคะแนนไปตั้งเยอะ โอเค สอบเสร็จหรือยังคะ ยัง อ่ะ โอเค เขียนต่อก็ได้ เขียน คัดอีกร้อยหน้า อ้าว ร้อยหน้า โอเค รีบเขียน คัดอีกร้อยหน้า ไม่งั้นฉันโดนแน่นอนเลยอ่ะ โอ้ย ค่ะเสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ โอเค งานให้คำข้อการ้อยข้อ อ้าว ค่ะค่ะ จ้า ข้อการ้อยข้อ ฉันตุยแน่นอน โอเค รีบเขียน งั้นเราหมดเลย ถ้าเราทำเสร็จข้อการ้อยข้อเราก็แบบ ไม่ต้องได้มาทำเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านไปหาเล่น โอเค เดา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 เสร็จแล้วค่ะ จ้าเดี๋ยวรอตรวจก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ต้องรอตรวจอีกเหรอเนี่ยโอ้ย จึ๊บเอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆ <gasps> โอ้ my god เอิมข้อการ้อยข้อ ถูกหมดทุกข้อเลย ฮะ ถูกทั้งหมดเลยเหรอคะอาจารย์ ใช่แล้ว ถูกหมดเลย นี่เธอโกงหรือเปล่าเนี่ย เปล่าๆเลยค่ะ นี่หนูเดาล้วนๆเลย ฮะ นี่ฉันเดาล้วนๆแต่ดันได้ เต็มเลยเหรอเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย